คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ดูแลระบบสาธารณูปโภคของประชาชนในพื้นที่ชุมชนตาลเดี่ยวและชุมชนสักทองค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมคณะผู้บริหารนายสุวิทย์คามณีวงศ์รองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษาเลขานุการนายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ดูแลระบบสาธารณูปโภคของประชาชนในชุมชนตาลเดี่ยว ในการกำหนดจุดติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่างจำนวน เจ็ดถึงแปด ต้น เพื่อให้พร้อมต่อการบริการของประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาในชุมชนตาลเดี่ยว ป้องกันการเกิดอาชญากรรมต่างๆในที่มืด ป้องกันอุบัติภัยทางถนนได้อีกทางหนึ่ง นอกจากนี้ยังได้สำรวจการทรุดตัวของถนนจนทำให้ถนนเป็นโพรงลึกลงไป จนพังในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา เกิดน้ำท่วมกัดเซาะพื้นผิวถนน และที่ชุมชนสักทองด้วยเช่นกัน ทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้ลงพื้นที่ ไปตรวจสอบพื้นผิวถนนที่เกิดจากการทรุดตัวระหว่าง การทำถนนกับท่อน้ำด้านข้างที่วางไว้เชื่อมต่อกัน เกิดการทรุดตัวอาจเป็นอันตรายต่อผู้ที่สัญจร ใช้รถใช้ถนนผ่านไปมาได้ ต่อด้วยการเข้าไปพบปะกับพี่น้องประชาชนชาวชุมชนสักทอง ในการจัดเตรียมงานปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดสักทองวนาราม ซึ่งทางนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด มีความห่วงใยในสุขภาพของประชาชน จึงได้นำหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไปมอบให้ในครั้งนี้ด้วย ท้ายสุดเป็นการสำรวจบริเวณหน้าศาลพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดด้วย
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลหนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสัมพันธ์เทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสัมพันธ์เทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ